สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาพบกับช่วงครัวคุณยอดอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ครัวคุณยอดขอเสนอเมนูที่มีชื่อว่า Baklava จ้ะทุกคนเป็นขนมหวานประจำชาติของตุรกีเลยนะจ๊ะทำอย่างไรไปดูกันเลย
นี่เลยจ้ะทุกคนสิ่งที่เราต้องการก็มีเพียงเท่านี้เลยนะจ๊ะองค์ประกอบไม่เยอะแต่ว่าค่อนข้างพิถีพิถันนิดนึงนะอันดับแรกที่เราขาดไม่ได้และต้องมีแน่ๆ 100% เนี่ยก็คือว่าแป้งทำ Baklava จ้ะทุกคนเราได้มาจากร้านตุรกีโดยเฉพาะเลยนะนี่มันจะมีเขียนเลย Baklava โดยเฉพาะเลยนะ ตามนี้เลยอันนี้เป็น480กรัม1ห่อจ้าเป็นแผ่นๆบางๆนะจ๊ะ และเราก็ต้องมีเนยโดยเฉพาะเลยจ้าแล้วก็มีเลมอนนะทุกคนไส้ของมันนะจ๊ะเราจะใช้เป็นถั่วพิทาชิโอสนะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องมาแกะเปลือกออกแล้วก็บดจ้าผสมกับแอลมอนด์บดนะทุกคนอันนี้เราซื้อแอลมอนด์บดมาแล้วก็น้ำตาลนะจ๊ะเราจะทำมาเป็นน้ำไซรัปราดตอนจบนะแล้วก็มีน้ำเปล่าแค่นั้นเองจ้าวิธีทำทำยังไงไปดูกันเลย
อันนี้พิเศษสำหรับชาวลูเบกเลยนะจ๊ะเราไปได้แป้ง Baklava จากร้านตุรกีในเมืองจ้าราคา 2.49 นะจ๊ะมันแอบๆอยู่นะต้องดูดีๆนะ
ขั้นตอนแรกนะครับเรามาเตรียมไส้กันก่อนเลยนะอันนี้ก็คือถั่วพิทาชิโอสนะที่เราเอาไปแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะนำมาปั่นเลยเพราะว่าไส้เนี่ยมันต้องละเอียดนิดนึงนะทุกคน เราก็เอามาปั่นนะจ๊ะ ปุ๊บผิดลืม <laughs> เราก็เอามาปั่นนะทุกคน นี่จ้าเราก็ปั่นเลยก็จะได้ถั่วสีเขียวๆโอเค พอเริ่มได้ที่นะจ๊ะเราจะใส่แอลมอนด์บดนะลงไปปั่นรวมจ้าทุกคน ประมาณนี้จ้าถือว่าโอเคเลยตอนนี้ถั่วหอมมากๆเลยจ้า เดี๋ยวเรามาแกะแป้งกันดูนะจ๊ะทุกคนว่าแป้งมันเป็นอย่างไร อ๋อแป้งของนางจะเป็นแบบนี้ เนี่ยตัวแป้งของมันจะบางมากๆเลยนะทุกคนดูสิเนี่ยโอ้ขาดเลย อ๋อผิดฝั่ง นี่จ้ะแป้งเป็นอย่างนี้เลยทุกคนแล้วก็ตัวหนึ่งแผ่นของเขานี่นะจะบางมากๆแบบนี้เลยจ้า วิธีการของเราก็คือเราจะลองเอาถาดเนี่ยหรือว่าพิมพ์ของเราเนี่ยนะจ๊ะลองกะขนาดดูนะเรากะดูแล้วเนี่ยมันจะพอดีถาดนี้เลยดังนั้นเราก็ต้องตัดครึ่งเลยจ้าทุกคนเพื่อจะได้แบ่งแป้งนะจ๊ะ เราต้องนำเนยมาละลายนะจ๊ะเพราะเราจะใช้เนยเป็นตัวทาที่แป้งจ้าให้แป้งมันกรอบหอมเลย วิธีการทำนะจ๊ะเราก็เอาแผ่นแป้งเนี่ยนะที่เราตัดไปแล้วเนี่ยมาทาด้วยเนยจ้า ทาด้วยเนยที่เราละลายไปนะทุกคนนี่เป็นเนยที่เราละลายไปนะทาไปเลย ทาไปบางๆให้มันทั่วๆนะเสร็จแล้วก็นำแผ่นที่ตัดไว้วาง เสร็จแล้วไงต่อจ้าทาเนยทาต่อไปเลยจ้า ทาเสร็จทำยังไงจ้าทาเสร็จนำแผ่นแป้งที่ตัดไว้มา วาง ทำเสร็จทำไมจ๊ะทาเนยจ้าทาไปเลย ทาไปเลยนะทุกคนทาไปทั่วๆนะ ทั่วบ้างไม่ทั่วบ้างไม่เป็นไรเพราะนี่มันเป็นชั้นๆนะมันจะออกมากรอบฟูนะทุกคนเพราะเราต้องโรยเนยอยู่แล้วนะตอนจบอ่ะอันนี้คือทาไปแล้วก็เอาแผ่นวาง วางเสร็จไงต่อจ๊ะทาเนยจ้า นะ ทาเนยลงไปเลย ทาเสร็จทำไงต่อจ๊ะเอาแผ่นใหม่มาเลยจ้าแล้วก็วางโอเคพอเราทำมาถึงชั้นกลางแล้วนะจ๊ะที่เราพึงพอใจแล้วเนี่ยเราก็จะนำถั่วพิทาชิโอสกับแอลมอนด์ที่เราบดไว้มาโรยไปให้ทั่วเลยจ้า โรยไปเลย แบบนี้เลยนะโรยให้ทั่วเลยจ้า นี่จ้าโรยเสร็จแล้วจ้ายิ่งใหญ่เลยนะจ้าเสร็จแล้วเราก็นำแป้งมาปิดทับเลยจ้า แล้วก็ทำแบบเดิมต่อเลยนะทาเนยปิดทาเนยปิดแบบนี้ไปจนอีกครึ่งหนึ่งเลยจ้า ก่อนเราจะอบนะจ๊ะเราจะตัดเลยจ้าทุกคนตัดให้เป็นชิ้นๆนะเพราะว่าเวลาออกมาแล้วมันก็จะได้กรอบตามชิ้นเลยจ้าเราก็ตัดก่อนนะทุกคน ตัดเสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนขั้นตอนสุดท้ายคือการนำเนยที่เหลือราดลงไปเลยจ้า ตามร่องๆมันนี่นะสำคัญราดลงไปเลย ราดลงไปเลยราดลงไปเลยจ้าราดลงไปเลย นี่เลยจ้าเสร็จแล้วนะจ้าแบบนี้เสร็จแล้วเรานำไปอบนะทุกคน190องศา35นาทีจ้าไปเลย ขึ้นชื่อว่าของหวานนะจ๊ะมันต้องมีน้ำไซรัปราดตอนจบจ้าส่วนผสมก็คือมีแค่น้ำตาลกับน้ำนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่มะนาวลงไป1ซีกจ้าต้มมะนาวลงกันไปด้วยจ้า ถ้าบ้านเราก็คือน้ำเชื่อมนั่นเองนะจ๊ะทุกคนเราก็เคี่ยวไปให้มันเริ่มเหนียวนิดนึงพอจ้าน้ำเชื่อมต้องร้อนแล้วก็ขนมต้องร้อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปราดรวมกันจ้ะ
35 นาทีผ่านไปขนมของเราก็ได้ที่แล้วจ้าดูสีสีสวยมาก อย่างที่บอกขนมต้องร้อนแล้วก็น้ำเชื่อมก็ร้อนนะราดลงไปเลยจ้าฟังเสียงดูสิ
เสร็จแล้วจ้าทุกคนน่ากินมากเลย รู้ไหมเวลาไปซื้อเขานะเขาจะขายเนี่ย4ชิ้นนะทุกคนประมาณ240 บาทนะ แต่ทำเองสรุปแพงกว่า <laughs> น่ากินเนาะดูจีดูจีดูจี
พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะทุกคนบอกเลยนะจ๊ะว่ามันอร่อยมากกรอบจริงๆนะมันจะคล้ายๆโรตีกรอบบ้านเรานะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะหอมเนยแล้วก็มีถั่วด้วยนะมันก็จะฟินกว่าอันเนี้ยเป็นขนมหวานที่หวานจริงๆนะกินแต่น้อยนะจ๊ะแต่ว่าอย่าแต่ว่าบ่อยครั้งก็ได้นะแล้วก็อันเนี้ยนะจ๊ะถ้าใครกินไม่หมดเนี่ยไม่ต้องกลัวนะจ๊ะไม่ต้องแช่ตู้เย็นเก็บได้2อาทิตย์เลยจ้ายิ่งกินกับไอติมวานิลานะอร่อยมาก